ถึง 60,000 เรื่องนะครับ จะจริงหรือไม่ก็ไม่ทราบ
โอ้พ่อขาวหลาย
ใครที่จะไป นั่งนับเนาะ
ถ่ายลงให้ต่างประเทศเบิ่ง
วิจัยออกมาอย่างนั้นนะครับ
เอาเฟซมันทั่วประเทศได้ล่ะ มันต้องทั่วประเทศจ้ะ
ครึ่งหนึ่งเนาะเชื่อว่าเป็นเรื่องว่านะครับ ถ้าหากว่าเราอยากจะรู้จริงๆนะครับเราก็
ถ่ายแม่ขาว แม่ขาวบวชชีพราหมณ์บ้านเขาน้ำอุ่น
ดูว่าทุกวันมันจะเป็น 50,000 60,000 เรื่องนะครับ แต่ก็คงจะไม่มีใคร
หาโยม หาโยมเพิ่นถามเบิ่งเอาบ่
เพราะว่าผู้ที่เขาจะทำ
โยมเพิ่นถามเบิ่งเอา
เบิ่งเอา บ้านพวกเจ้ามีคือเพิ่นบ่จ้ะ
คุณแม่บุญเพชรนอกนะครับ
ตะกี้บ่ฮู้ บัด
ทันสมัยอยู่
นี่เป็นสมัยใหม่ ทันคัก
100 บาท คุณแม่จันทา สมชาตินะครับ 100 บาท คุณแม่กันตนา
มีของดีเผยแผ่ตัว
พันธไหมนะครับ 100 บาท นางสาววิมล
เผยแผ่
เพชรสะอาดนะครับ ร่วมทำบุญในช่วงเช้าวันนี้นะครับ 100 บาท ก็ขอขอบพระคุณ ขออนุโมทนาบุญ คุณแม่เกียม ชัยคำนะครับ ร่วมทำบุญ 100 บาท คุณพ่อเมธาสิทธิ์ ฝังผลนะครับ บ้านสังอุ่น 100 บาท แล้วก็คุณพ่อทองอ่อน หาลีนะครับ บ้านสังอุ่น ร่วมทำบุญในช่วงเช้าวันนี้นะครับ 100 บาท คุณสายสมรนะครับ สายสมรเก่งกล้านะครับ ร่วมทำบุญในช่วงเช้าวันนี้ 1,000 บาท แล้วก็คุณพ่อนรงค์ ชัยดีนะครับ แจ้งความประสงค์นะครับ ขอร่วมเป็นเจ้าภาพข้าวต้มนะครับ ในช่วงเช้านะครับ 500 บาทนะครับ ก็ขอขอบพระคุณ ขออนุโมทนา
เอาของดีไปฝากบ้าน
นะครับ พ่อแม่พี่น้องคุณพ่อคุณแม่นะครับ
เพชรบูรณ์
ทุกๆคนทุกท่านนะครับ ได้ร่วมทำบุญในตั้งแต่วันที่ 1 นะครับ วันที่ 1 มีนาคมนะครับ จนถึงวันนี้นะครับ ก็ย่างเข้าวันที่ 4 นะครับ ซึ่งการจัดงานปริวาสปฏิบัติธรรมของวัดเขาน้ำอุ่นนะครับ ก็จัดเป็นประจำทุกๆปีนะครับ เริ่มนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 10 ของทุกปีนะครับ ภายในเดือนมีนาคมของทุกๆปีนะครับ พ่อแม่พี่น้องบางคนบางท่านก็อาจจะได้รับทราบรับรู้นะครับ ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ไม่ว่าจะตามสื่อต่างๆ หรือว่าตามที่พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้ประชาสัมพันธ์บอกกันต่อๆไปนะครับ ซึ่งในแต่ละปีก็จะจัดอย่างนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจใฝ่ในธรรมนะครับ ก็สามารถที่จะเดินทางนะครับ มาเข้าวัดปฏิบัติธรรมกับทางวัดเขาน้ำอุ่นได้นะครับ เป็นประจำทุกๆปีนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับก็ มี พ่อพี่น้องนะครับได้นำภัตตาหารคาวหวานนะครับ เพื่อ นำมาถวายพระคุณเจ้า แล้วก็พ่อขาวแม่ขาวผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมนะครับ ในวันนี้ก็ขอขอบพระคุณขออนุโมทนาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ซึ่ง วันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ พี่น้องท่านใดที่ มี ต้นกล้วย